ทีม
ทีม
วังสะพุง ได้รับคะแนนทั้งสิ้นห้าร้อยห้าสิบคะแนนนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบคะแนนนะครับผม สุดยอด
ครับโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกวรชัยบางยี่ขันครับท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเลยเป็นผู้มอบรางวัลให้กับทีมหางเครื่องที่ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนครับลำดับต่อไปจะเป็นการประกาศรางวัล การประกวดแข่งขัน ทีมหางเครื่องนะครับ
ผลการประกวดหางเครื่องลูกทุ่งท้องที่ท้องถิ่นไทเลยงานดอกไฟบานสืบสานวัฒนธรรมไทเลยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
รางวัลทีมหางเครื่อง รองชนะเลิศอันดับสอง
รองชนะเลิศอันดับสองหรือที่สาม ได้แก่ ทีม
ทีม
ทีม ทีม ทีม ทีมวังสะพุง ได้รับคะแนนห้าร้อยสองคะแนนนะครับผม จะได้รับเงินรางวัล
สามพัน บาทนะครับ
โอ้ได้ควันใจห้าพันได้ที่สามอีกสามพันรวมเป็นแปดพันเลยว้า โอ้วังสะพุงนะ
ต่อไปครับ รางวัลทีมหางเครื่องที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับหนึ่งหรือที่สองได้แก่ทีม
ทีม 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 ทีมอำเภอผาขาว ทีมอำเภอผาขาวนะครับผมได้รับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหรือที่สองนะครับได้รับเงินรางวัล
ห้าพัน บาทนะครับ
ครับผม
ลำดับต่อไปเป็นการประกาศรางวัลชนะเลิศทีมหางเครื่องในการแข่งขันประกวดเพลงลูกทุ่งท้องที่ท้องถิ่นไทเลยในงานกาชาดดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทเลยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมหางเครื่องที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีม
ทีม ทีม อำเภอนาแห้ว โอ้โห
รับเงินสดหนึ่งพันบาทพร้อมด้วยรางวัลเกียรติยศครับผม
สุดยอด โอ้โห โอ้ ผลจัดสากดีประดับประดาดีเก่งเออแบกกาวผลกะดีสุดผลกะงามเปลี่ยนสุดสองสุดสามสุดเลยเนี่ยโอ้สุดยอดครับนาแฮว วันนี้ท่านนายกสมปองนำทีมมานะครับเป็นพนักงานจากเทศบาลตำบลนาแฮวก็นี้นะ เออพอได้เอาทางอื่นทางอื่นมันเต้นนี่นะโอ้สุดยอดสุดยอด เออเป็นมือเป็นเป็นนี่นายกบังคับเต้นอย่างเดียว งานการอดีตเอาไว้ทีหลังครับผม